เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตู้กาชาตู้ใหม่ตู้ไซยาเดย์นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นตู้ที่ผมบอกว่าจะไม่เปิดนะนะแต่ว่าก็อดใจที่จะเปิดไม่ได้จริงเพราะว่าความสามารถตัวละครคือมันดูดีมากๆแล้วก็ข้างตู้นี้คือผมยังไม่ได้ปลดทางหลายตัวนะก็ตัวนี้ที่ไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะแล้วก็โบลี่เนี่ยจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็ ไม่ได้ปลดเลยก็มีโกคูก็อตปลดหนึ่งเส้นทางอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตู้นี้นะครับไม่มีโปรโมชั่นฉะนั้นใครที่ คิดอยู่นะครับก็แนะนำว่าอาจจะข้ามไปเลยก็ได้นะครับถึงแม้ว่าตัวจะเก่งแค่ไหนแต่ว่าเซิร์ฟ global ในตอนนี้ก็ยังเหลือ เก้า ปีนะนะที่เดี๋ยวมันจะมีตัวละครอย่างโกฮังบีสโกจิต้าโบลี่หรือแกมมาหนึ่งสองอะไรอย่างนี้ที่เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับก็ใครที่เล่นเซิร์ฟ global อยู่ก็แนะนำว่าถ้าเกิดข้ามได้ก็ข้ามเลยแล้วกันสำหรับตู้นี้นะนะแต่ว่าใครที่เล่นเซิร์ฟ JP อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณเหลือเพชรเปิดหรือเปล่านะนะซึ่งตัวละครเบจิต้าตัวนี้ก็คือเก่งอยู่นะครับจากที่ผมดูความสามารถมานะแต่ว่าการใช้งานจริงอะไรก็ยังไม่ได้ดูคลิปคนอื่นเขาเลยนะนะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนะครับในตอนนี้ก็คือมันก็ประกาศออกมานานแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สักทีก็คือตัวของ Super อี ซี เอ โกคูร่างสามนะฮะ ก็เป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีนะนะก็สมมติว่าถ้ามันมาจริงแล้วก็ไม่มีอะไรให้ทำคลิปก็คงจะปล่อยๆไปนะครับเพราะว่าอันนี้คือไม่มีจริงแต่ว่าถ้าเกิดมันมีวิธีที่จะทำให้มันได้มาสักหนึ่งตัวอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำวิธีนั้นให้มันได้มันมานะฮะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ก็ไม่ทำนะฮะเพราะว่าไม่มีก็คือทำไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆนะก็คือตัวของ Super Vegeta อี ซี เอ นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครนี้หลัง อี ซี เอ แล้วจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนคือก่อน อี ซี เอ มันก็มีการันตี cri นะเนาะซึ่งเมื่อก่อนนะตอนที่มันมาแรกคือมันดูดีมากเลยเพราะว่ามันมีการการันตี cri เออก็เลยทำให้ตัวละครมันอ่ะสามารถทำ damage ได้ดีแต่ในปัจจุบันนี้การการันตี cri ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าว้าวขนาดนั้นนะครับก็ต้องเดี๋ยวมารอดู damage กันว่าจะทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็การป้องกันจะดีแค่ไหนนะครับอ่ะก็คงประมาณนี้แหละมั้งแล้วก็มีศึกชิงเข้ามานะแล้วก็ด่าน Infinite Dragon Ball History ที่ไม่ได้เห็นมานาน <laughs> ด่านนี้คือไม่ได้เห็นด่านใหม่มานานมากๆนะฮะก็นั่นแหละก็มารอดูกันว่ามันจะยากแค่ไหนแต่จริงๆก็ไม่ยากก็เป็นเหมือน Boss Rush ที่เป็นแบบเพชรฟรีนะเนาะอ่ะส่วนศึกชิงอันนี้ก็รู้แน่ๆแล้วว่าตัวละครนี้น่าจะได้ อี ซี เอ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าตัวละครนี้มัน support ได้ดีแล้วก็มีลด damage ด้วยนะนะก็น่าจะเป็น support ที่ดีให้กับทีมซูเปอร์ไซย่าได้ดีเลยแล้วก็ไฮบริดไซย่าด้วยอ่ะก็ที่เหลือก็คงไม่มีอะไรแล้วละมั้งเออในตอนนี้นะแล้วก็มีด่านเซลกลับมาให้เล่นเออซึ่งตัวละครไหนจะได้ อี ซี เอ เดี๋ยวเราก็มารอดูแล้วกันนะฮะโอเคมาในคลิปนี้ผมก็จะบอกไว้ก่อนว่าผมจะเปิดแค่สอง multi เท่านั้นนะครับเพราะว่าก็นั่นแหละคือมันมันดูดีจริงแต่ผมก็ไม่ได้อยากเปิดขนาดนั้นอะอย่างน้อยถ้าได้ข้างตู้สักตัวหรือหน้าตู้สักตัวนี้ผมก็โอเคแหละแต่ถ้าเกิดได้เบจิต้ามาเลยก็โอเค <laughs> ขอแค่ไม่ได้เบจิต้าแปลงร่างเออหลายๆร่างอ่ะก็นั่นแหละขอแค่นี้ก็พอนะฮะโอเค multi แรกเราทำอะไรดี ทำสูตรก่อนเลยนะคลิปอ้าวผิดสูตรแล้วกู อืมตีไปนะฮะ อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรนี่ขัดสูตรแบบใหม่หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าโอเคร้อยหนึ่งพอสองมันตินะฮะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ช่างมันนะ ชึงมีอะไรไหม อ่ะทุยทางอุ้มไม่นะฮะ Oh my god <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวคนก็หมั่นไส้กูอีกหรอก <laughs> ไอ้เบจิต้า มาแล้วฮะ นี่คือเป็นอะไรที่ไม่ได้เห็นมานานมากๆนะเอ๊ะหรือว่าเคยเห็นไปแล้ววะไอ้มันตีเดียวออกเนี่ย ไอ้ตอนเก้าปีนี้เรามันตีเดียวออกไหม ไม่ใช่ใช่ไหมแค่ออกเร็วเฉย หรือเปล่า ครั้งสุดท้ายน่าจะช่วงเวอร์ไวปะที่ซามันมันออกมาเร็วอะหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าช่างมันเถอะเพราะว่าในตอนนี้เรามันติเดียวแล้วได้เบจิต้าเลย คือเราจะเปิดอีกดีไหมแต่ผมพูดว่าร้อยหนึ่งแล้วนะแต่ก็ไม่ค่อยอยากเปิดอีกอะเพราะว่าหลายๆตัวก็มีแล้วอะ เอาไงดี อืม อ่ะ ตามคำพูดแล้วกันนะร้อยหนึ่ง เราก็เปิดไปเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะอยากได้แล้วละอ่ะคิงเบจิต้าก็ได้ ถ้าได้คิงเบจิต้ามาก็คือดีนะฮะโอเคไม่มีอะไรเลย ฟิวชั่นไหม ไม่มี อ่ะก็ก็ไม่ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรแล้วเพราะว่าเราได้เบจิต้าตัวดอกคังเฟมไปแล้วอะ อ่ะ พลังคือเต่ายาว ก็คือการันตีหน้าตู้แหละขอคิงเบจิต้าก็ได้อ่ะ เพราะว่าคิงเบจิต้ามันสามารถลิงก์กับตัวของเบจิต้าตัวนี้แบบหกลิงก์อ่ะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเว้ยกับการที่ข้างตู้ลิงก์กับไอ้ หน้าตู้ได้ดีขนาดเนี้ย ก็ขอละกันที่ไม่ใช่ เบจิต้าแปลงร่างหลายๆร่างอ่ะเออแค่นั้นก็พอแล้วนะฮะ ที่เหลือจะเป็นตัวอะไรก็ได้ จะเป็นโบลี่ก็ได้ โอเคผมว่าผมหน้าหมั่นไส้อยู่นะ ช่วงเนี้ย <laughs> ช่วงเนี้ยคือดวงกูหน้าหมั่นไส้มาก ร่างสี่นะฮะ อ่ะร้อยเม็ดก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับใครที่ อยากเปิดนะก็ก็เปิดก็ได้แหละถ้าเกิดชอบตัวละครเบจิต้าหรือว่าชอบพวกข้างตู้อะไรอย่างนี้ก็คือมันมันดีเกือบหมดเลยนะก็อาจจะมีแค่ตัวของเบจิต้า อ่ แปลงร่างตัวนี้เอาจริงตัวนี้มันได้ อี ซี เอ มาแล้วก็คือดีแหละแต่ว่าตัวของโบลี่นี่คือยังไม่ได้ อี ซี เอ นะครับถ้าในอนาคตได้ อี ซี เอ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีละมั้งไม่ไม่การันตีแล้วกันนะครับ เอ่อ บีต้ามาจินตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีอยู่ไหม ก็ยังพอดีอยู่ในฐานะตัวแท้งจากที่ลองเล่นมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอเล่นได้อยู่แต่ว่าถ้าไปโดนด่านในปัจจุบันนี้ตบเอาแล้วก็ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับเพราะว่า นั่นแหละมันไม่ได้ปลดเส้นทางนะ อ่ะส่วนโกคูกอนก็ยังใช้ได้ดีโกคูลิงสี่ก็ยังใช้ได้ดีบีต้าตัวนี้ก็เป็น support ให้กับแคทอะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ น่าจะเพียวไซย่ากับเบแฟมปะ Attack Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วก็ cri สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าประมาณนี้แหละ ส่วนไอ้ข้างล่างนี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันคือ support ดีๆเลยอ่ะแล้วก็สามารถลิงก์กับตัวของบีต้าได้ดีมากๆเช่นกันหมายถึงว่าในร่างต้นนะนะแต่ว่าถ้าถ้าในร่างแปลงนี่ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลิงก์ได้ดีแค่ไหนอ่ะแต่ตัวของบีต้าตัวเนี้ย ในร่างต้นนะสามารถลิงก์กับตัวร่างซุปเปอร์ไซย่าได้ห้าลิงก์นะครับจากที่ไปดูมาโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่จะเปิดตู้นี้ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะนะแล้วก็ใครที่จะข้ามรอเก้าปีสำหรับเซิร์ฟ global เนี่ยก็ทำได้เช่นกันเพราะว่าตัวละครพวกนั้นเนี่ยเป็นตัวที่มีความสามารถที่เก่งมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะโกฮังบีสนี่คือ broken มากเออความสามารถนี่คือระดับระดับทำลายล้างอ่ะ <laughs> นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับผม